สวัสดีค่ะเด็กๆ คลิปนี้เป็นรายวิชาสังคมศึกษา Week ที่ 9 Ep 1 นะคะ หลังจากที่เราเรียนเรื่องชาดกจบไปเรียบร้อยแล้ว เราจะขึ้นเรื่องใหม่นะคะ เรื่องศาสนิกชนตัวอย่างในหน้า 31 ให้เด็กๆเตรียมหนังสือสังคมนะคะ ไฮไลท์หรือปากกาแดง แล้วก็เปิดไปที่หน้า 31 นะคะ พร้อมที่จะเรียนนะคะจะเรียนจากวิดีโอเหมือนเดิมนะคะ วิดีโอจะสรุปย่อๆให้เด็กๆเด็กๆจะเข้าใจยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อดูวิดีโอเสร็จแล้วเด็กๆสามารถ ไป อ่านทบทวนอีกครั้งในหนังสือนะคะ แล้วคุณครูตุ๋ยก็จะมี Sheet งานฝากมาให้เด็กๆทำแล้วส่งกลับมาให้ครูตุ๋ยในวันศุกร์นะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูวิดีโอกันได้ค่ะ ไปเลย
แรกของวันนี้นะคะก็คือเรื่องของสมเด็จพุทธาจารย์นะคะ และก็ teacher ก็จะเล่าประวัติคร่าวๆของสมเด็จพุทธาจารย์ให้นักเรียนได้ฟังกันนะคะ สมเด็จพุทธาจารย์นะคะ ท่านเกิดวันพฤหัสบดีที่ 17 เมษายน พุทธศักราช 2331 นะคะ และก็ท่านได้บรรพชาเป็นสามเณรนะคะ เมื่ออายุได้ 12 ปีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ท่านก็ได้ทำการศึกษาปริยัติธรรมที่วัดระฆังโฆสิตารามนะคะ และหลังจากนั้นท่านก็ได้ทำการอุปสมบทนะคะ แล้วก็เป็นพระภิกษุเมื่ออายุได้ 20 ปีนั่นเองค่ะ และในพุทธศักราช 2395 นะคะ ท่านได้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสที่วัดระฆังโฆสิตารามนะคะ และในปีพุทธศักราช 2407 นะคะ ท่านก็ได้ดำรงตำแหน่งสมณศักดิ์นะคะ เป็นสมเด็จพุทธาจารย์นะคะ ซึ่งชาวบ้านทั่วไปมักจะเรียกท่านว่าสมเด็จพุทธาจารย์โตนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ teacher ก็มีรูปภาพของวัดระฆังมาให้นักเรียนได้ดูกันนะคะ ซึ่งวัดระฆังนะคะ เดิมทีแล้วมีชื่อวัดว่าวัดบางว้าใหญ่นะคะ สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยา แล้วก็ต่อมาในสมัยธนบุรีนั่นเองนะคะ เรามาดูกันต่อเลยนะคะว่าสมเด็จพุทธาจารย์โตนั้นมีชื่อเสียงในด้านไหนบ้างนะคะ เรามาดูข้อที่ 1 กันค่ะ สมเด็จพุทธาจารย์โตนะคะมีชื่อเสียงในด้านการประพฤติปฏิบัติธรรมนะคะและข้อที่2ค่ะมีชื่อเสียงในด้านการแสดงธรรมเทศนาแก่ประชาชนทั่วไปนะคะและข้อที่3ค่ะมีชื่อเสียงในด้านการเป็นชาวพุทธตัวอย่างในด้านของความเพียรพยายามนะคะซึ่งท่านได้ทำการศึกษาเล่าเรียนจนมีความรู้แตกฉานในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาค่ะ และสมเด็จพุทธาจารย์โตนะคะท่านได้ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสที่วัดระฆังโฆสิตารามนะคะรวมเป็นเวลาทั้งหมด 20 ปีด้วยกันนะคะและท่านก็ได้มรณภาพเมื่ออายุได้ 84 ปีนะคะที่วัดอินทรวิหารแขวงบางขุนพรหมจังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ และสำหรับในรูปภาพนี้นะคะก็คือบริเวณวัดนะคะบริเวณรอบๆของวัดอินทรวิหารนะคะ teacher นำรูปภาพมาประกอบให้นักเรียนได้เห็นกันในวันนี้นะคะซึ่งภายในวัดนะคะก็จะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะคะอยู่ภายในวัดด้วยนะคะและก็วัดนี้ก็จะอยู่ที่แขวงบางขุนพรหมจังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ และสำหรับคุณธรรมที่นักเรียนควรนำมาเป็นแบบอย่างนะคะข้อที่1ความขยันหมั่นเพียรในการศึกษาเล่าเรียนตั้งแต่วัยเยาว์ของท่านนะคะและก็ข้อที่2ค่ะก็คือการหมั่นศึกษาหลักธรรมนะคะและมีเมตตานำมาเทศนาสั่งสอนประชาชนค่ะ เรามาดูในเรื่องที่2กันเลยนะคะก็คือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ teacher ก็จะบอกประวัติคร่าวๆของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชให้นักเรียนได้ฟังก่อนนะคะ ก่อนที่ท่านจะเป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะเดิมทีแล้วท่านทรงเป็นสามัญชนธรรมดานะคะแล้วก็มีพระนามเดิมว่าศิลนะคะซึ่งศิลนั้นนะคะเป็นบุตรของนายไหฮองนะคะกับนางนกเอี้ยงเนาะและก็ศิลได้ ประสูติเมื่อวันที่ 17 เมษายน พุทธศักราช 2277 นะคะและในวัยพระเยาว์นะคะพระยาจักรีนะคะเขาได้ขอเด็กชายศิลไปเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรมนะคะ และเด็กชายศิลป์นะคะเรียนหนังสืออยู่ที่สำนักพระอาจารย์ทองดีวัดโกษาวาสนะคะ เด็กชายศิลป์ได้บรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุ 13 ปีนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะได้ลาสิกขาจากสามเณรแล้วนะคะ พระยาจักรีนำท่านถวายตัวรับราชการเป็นมหาดเล็กในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนะคะ แล้วก็ในสมัยอยุธยาตอนปลายค่ะ ท่านได้รับแต่งตั้งให้เป็นพระยาตากนะคะดำรงตำแหน่งเจ้าเมืองตากนะคะ และในเวลาต่อมานะคะ พม่ายกทัพเข้ามาตีกรุงศรีอยุธยาค่ะ พระยาตากเองได้นำทัพออกไปสู้รบกับพม่านะคะ แต่ครั้นเห็นว่ากรุงศรีอยุธยาคงเสียแก่พม่านะคะ ท่านจึงยกทัพไปตั้งมั่นที่จันทบุรีก่อนค่ะ แล้วย้อนมาตีกรุงศรีอยุธยาคืนจากพม่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ จนสำเร็จภายในเวลา 7 เดือนนะคะ และหลังจากนั้นค่ะ หลังจากกอบกู้เอกราชคืนได้แล้วนะคะ พระยาตากปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินนะคะ ทรงมีพระนามว่าสมเด็จพระบรมราชาที่ 4 หรือสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีนะคะ แต่คนส่วนใหญ่มักจะเรียกพระองค์ว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ และในเวลาต่อมานะคะ พระองค์ทรงโปรดให้ย้ายเมืองหลวงมาอยู่ที่กรุงธนบุรีนะคะ เพราะว่ากรุงศรีอยุธยาถูกพม่าเผาทำลายเสียหายเป็นอย่างมากนะคะ ท่านเลยโปรดเกล้าให้ย้ายเมืองหลวงมาไว้ที่กรุงธนบุรีนั่นเองนะคะ และสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ท่านทรงทำนุบำรุงฟื้นฟูพระพุทธศาสนานะคะ โดยโปรดให้นำพระไตรปิฎกมาจากเมืองนครศรีธรรมราชนะคะ สำหรับคุณธรรมที่นักเรียนควรนำมาเป็นแบบอย่างได้แก่ 1. นะคะ ความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวของพระองค์ในการเสียสละเพื่อชาติบ้านเมืองนะคะ 2. ความมั่นคงในพระพุทธศาสนาของพระองค์นะคะ
นักเรียนก็ได้ดูวิดีโอจบไปแล้วนะคะ ซึ่งจะเป็นเรื่องที่ยากหน่อยสำหรับเด็กๆ ที่เราเรียนเราก็ควรเอาแบบอย่างที่ดี แล้วนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้นะคะ คลิปนี้ครูตุ๋ยมี Sheet งานนะคะ ส่งไปให้เด็กๆทำที่บ้านนะคะทำแบบฝึกหัดหน้า 35 36 แล้วส่งกลับมาให้ครูตุ๋ยในวันศุกร์ไม่ต้องส่งหนังสือนะคะ เอาละคลิปนี้เราก็จบพอแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเรื่องใหม่ในบทต่อไปนะคะ ให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะ สวัสดีค่ะ